สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพูดถึง 3 หัวข้อหลักสำหรับมัลติมิเตอร์รุ่นใหม่ของ Hioki รุ่น DT4261 เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ สำหรับฟีเจอร์แรกนะครับจะเป็นฟีเจอร์ในเรื่องของ Terminal Shutter ฟีเจอร์นี้จะช่วยให้ผู้ใช้งานเสียบสายวัดได้อย่างถูก Terminal อันนี้จะเป็นสำหรับหมวดการวัดแรงดัน และอันนี้สำหรับหมวดการวัดกระแสนะครับ ซึ่งจะช่วยแยกระหว่างการวัดกระแสออกจากวิธีการวัดแรงดันนะครับ และยังคงป้องกันไม่ให้ผู้ใช้งานเสียบสายวัดผิด terminal อีกด้วย อันนี้คือจะเป็นช่องสำหรับวัดแรงดัน อันนี้ก็จะเป็นวิธีการวัดสำหรับกระแสนั่นเองนะครับ สายวัดรุ่น L9300 สายวัดรุ่นนี้จะติดตั้งมาพร้อมกับ cap ที่เป็นแบบเลื่อน เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นที่นิ้วมือของผู้ใช้งาน ซึ่งไม่ต้องกังวลนะครับว่าตัว cap จะหล่นหายไปในอนาคต ส่วนวิธีการใช้งานง่ายมากๆนะครับ เพียงแค่เลื่อนลงแล้วก็ล็อก เลื่อนขึ้นแล้วก็ล็อก สำหรับวิธีการเช็คฟิวส์นะครับ ปกติแล้วนะครับ เราสามารถตรวจเช็คฟิวส์ได้โดยการถอดฟิวส์ออกมา แล้วก็ใช้โหมดวิธีการวัดค่าความต้านทานเช็คดูนะครับว่ามีค่าความต้านทานเท่าไหร่ อย่างตอนนี้เราเช็คฟิวส์ได้อยู่ที่0โอห์ม สำหรับอีกวิธีนะครับในการเช็คฟิวส์เราจะใช้ probe เพียงแค่1เส้น เลือกไปที่โหมดวัดค่าความต้านทานนะครับ แล้วก็จิ้มไปที่อีก terminal หนึ่ง จะมีค่าความต้านทานขึ้นมานะครับ อันนี้นะครับ ค่านี้ให้อ้างอิงตามคู่มือของรุ่นนั้นๆ อย่างเช่นรุ่นนี้ DT4256 นะครับ ก็คือห้ามเกิน 1 โอห์ม ถือว่ายังทำงานได้ปกตินะครับ แต่สำหรับรุ่น DT4261 นะครับ เรามีวิธีการวัดฟิวส์ที่ง่ายกว่านั้นอีก ไม่ต้องใช้สาย probe สักเส้นเลยนะครับ เราใช้วิธีการเปลี่ยนโหมดไปที่โหมดการวัดกระแสเท่านั้นเอง ถ้าฟิวส์ขาดนะครับ จะมีคำว่า fuse open ขึ้นมาที่หน้าจอ สำหรับฟังก์ชันใหม่นะครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือฟังก์ชันการวัดแรงดันแบบ Low C หรือ Low Impedance นั่นเองนะครับ ฟังก์ชันนี้จะช่วยให้ผู้ใช้งานสามารถตรวจสอบแรงดันผี ซึ่งส่วนใหญ่จะเกิดจาก C coupling ขึ้นนะครับ ระหว่างสายไฟที่ใช้งานจริง กับสายไฟที่ไม่ได้ใช้งานจริงนั่นเอง แล้วก็นำมาวางเข้าอยู่ใกล้ด้วยกันนั่นเองนะครับ สำหรับฟังก์ชันบลูทูธนะครับ จะต้องมีการติดตั้งตัว Z3210 Wireless Adapter เข้ามาด้วยนะครับ ตรงนี้ก็คือจะเพื่อใช้งานร่วมกับแอปพลิเคชัน JTech Cross ของเราผ่านมือถือและก็แท็บเล็ตนั่นเอง สำหรับการติดตั้ง Wireless Adapter ค่อนข้างง่ายนะครับ เราเปิดด้านหลังเขาออกมานะครับ จะมี cover อยู่ถอดออกมานะครับ แล้วก็ติดตั้งตัวเข้าไปด้านบนแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ใส่ cover กลับเข้าไปนะครับ ทีนี้ก็เปิดเครื่องเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดปุ่ม backlight ค้างไว้ประมาณ 1 วินาทีนะครับ จะมีไอคอนบลูทูธด้านซ้ายบนขึ้นมา ก็จะพร้อมใช้งานเข้ากับ JTech Cross ได้แล้วครับ หลังจากที่เราเชื่อมต่อ Gennex Cross กับมัลติมิเตอร์แล้วนะครับ เราสามารถตรวจสอบค่าแรงดันที่เป็นตัวเลขและก็ waveform ได้ด้วยนะครับ ยกตัวอย่างในนี้นะครับ จะเป็นค่าของ power supply single phase จะเห็นทั้งแรงดันความถี่และก็ waveform ที่เป็น sine wave ได้เลยนะครับ นอกจากนั้นนะครับ เรายังสามารถดูค่า waveform ของกระแสได้ด้วยนะครับ มากไปกว่านั้นนะครับ เรายังมีฟังก์ชันการวัดฮาร์โมนิกซึ่งสามารถวัดได้ถึง 30 ลำดับด้วยเช่นเดียวกันสำหรับฟังก์ชันต่อมานะครับ จะเป็นฟังก์ชันการบันทึกข้อมูลไปที่ Excel ไฟล์ชื่อว่า HID Human Interface Device นั่นเองนะครับ ซึ่งสามารถใช้งานได้ง่ายมากๆนะครับ เพียงแค่กดปุ่ม Range แล้วก็ Write ให้ค้างไว้นะครับ จะมี HID ขึ้น on ขึ้นมา ต่อมานะครับ เราก็เข้าไปที่ตัวคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เชื่อมต่อบลูทูธตามปกติเลยนะครับ เมื่อทำการเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ ให้กดปุ่ม Done นั่นเองนะครับ เมื่อทำการเชื่อมต่อบลูทูธเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเปิดไฟล์ Excel ขึ้นมานะครับ แล้วก็คลิกไปที่ช่องที่เราต้องการจะบันทึกข้อมูล ตรงนี้เราสามารถใช้ได้ทั้งมือถือ ทั้งแท็บเล็ต แล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับ อย่างอันนี้ตัวอย่างนะครับ จะเป็น format Excel ไฟล์ที่เรามีอยู่แล้วนะครับ ทุกครั้งที่มีการ hold data นะครับ เขาก็จะบันทึกมาที่ Excel ไฟล์นั้นๆนั่นเอง นี่คือตัวอย่างที่กำลังทำทดสอบอยู่นะครับ มีค่าแรงดันและก็ความถี่เข้ามาที่ไฟล์ format Excel ไฟล์นั่นเอง ผลิตภัณฑ์รุ่นนี้นะครับ DT4261 เป็นรุ่นที่ผลิตจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ส่วนเรื่องดีไซน์นะครับ ก็ดีไซน์เน้นความทันสมัยนะครับ แล้วก็สะดวกต่อการใช้งาน รวมไปถึงความคงทนต่อการใช้งานด้วยเช่นเดียวกันนะครับ